มาฟังนิทานพันหนึ่งราตรีกันค่ะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าลา โค และชาวนา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชาวนาคนหนึ่งที่เคยเป็นข้ารับใช้ของยักษ์ ยักษ์จึงได้สอนวิชารู้ภาษาสัตว์ให้กับเขา แต่มีข้อแม้ว่าห้ามบอกสิ่งที่สัตว์พูดกับผู้อื่นเป็นอันขาด ถ้าผิดคำมั่นเขาจะต้องตายในทันที วันหนึ่งชาวนาเดินผ่านคอกสัตว์ แล้วได้ยินโคพูดกับลาว่า ฉันอิจฉาแกมากเลย งานการอะไรก็ไม่ต้องทำ เพียงแค่รอให้นายขี่เวลาออกไปธุระข้างนอกเท่านั้น แถมยังมีคนคอยอาบน้ำให้ ของที่กินก็มีแต่ของอร่อย มีทั้งหญ้าสดและข้าวเหลือ น้ำที่กินก็ใสสะอาด คอกก็สะอาดแสนสบาย ผิดกับตัวฉันที่ยากลำบากแสนเข็ญ ยังไม่ทันจะเช้าก็โดนเอาไปใช้งานเทียมไถ เหนื่อยปางตาย เจ้าคนไถก็ดุร้าย ทุบตีเอาแบบไม่ปราณี จนคอของฉันขนเหี้ยนเกรียน เพราะโดนคันไถสีจนเหลือแต่หนังเปล่า พอเสร็จงานในแต่ละวัน เขาก็ให้แต่ฟางแห้ง และน้ำขุ่นสกปรก แถมคอกยังโสโครก ถึงขนาดนี้แล้ว ฉันมีเหตุผลพอที่จะอิจฉาแกได้หรือยัง ลาที่นิ่งฟังมานานจึงเอ่ยปากว่า สมแล้วที่คนเขาเรียกแกว่าสัตว์โง่ ก็แกยอมตกอยู่ใต้อำนาจเขาเอง ปล่อยให้เขาโขกสับ เหยียดตัวเองให้ต่ำอยู่อย่างนี้ ทำงานให้คนที่ไม่รู้จักคุณคน ทำให้เขารู้บ้างสิว่าเขาทั้งคู่ของแกน่ะมีพิษ เคยแสดงความโกรธบ้างหรือเปล่า ถ้าเขาเอาอาหารไม่ดีมาให้ก็อย่ากิน เวลาเขาจะเอาไปใช้งานก็ทำพยศซะบ้าง ถ้าแกทำได้ตามนี้ ไม่นานเขาจะให้อาหารที่ดีและแกจะมีความสุขมากขึ้น โคเชื่อคำแนะนำของลาทุกประการ แล้วพูดว่าฉันจะทำตั้งแต่พรุ่งนี้เลย ชาวนาที่แอบฟังอยู่จึงกลับไปสั่งคนงานว่า ถ้าพรุ่งนี้โคพยศไม่ยอมเข้าเทียมไถก็ให้นำลาไปเข้าเทียมไถใช้งานแทน วันรุ่งขึ้นโคก็พยศตามคาด คนงานจึงเอาลาไปใช้งานแทน คนงานทุบตีลาจนถึงใจ ลาเหนื่อยจนแทบพยุงตัวกลับคอกไม่ไหว เมื่อกลับถึงคอกก็ไม่เห็นมีฟางรองนอนตามเคย หันไปดูรางอาหารที่เคยมีข้าวอย่างดี ตอนนี้ก็มีแต่ถั่วหยาบๆที่ไม่ได้ล้างให้สะอาดแม้แต่หยิบมือเดียว ฝ่ายโคได้หยุดงานมีความสุขสบายตลอดวัน ข้าวหญ้าก็เป็นอาหารอย่างดีซึ่งเคยเห็นลากินมาก่อน จึงล้มตัวลงนอนอย่างเป็นสุข พอเห็นลากลับจากทำงานจึงรีบขอบใจลาเป็นการใหญ่ ลานึกโกรธอยู่ในใจว่าเราที่โง่เองหาเรื่องใส่ตัว นายเมตตาให้อยู่อย่างเป็นสุข แต่กลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวในเรื่องที่ไม่ใช่ธุระของตนแท้ๆ ฝ่ายชาวนาเมื่อรู้ว่าลามีอาการปางตาย จึงอยากรู้ความคิดของลากับโคต่อไปอีก หลังมื้อค่ำจึงพาภรรยาไปเดินเล่นแถวคอกสัตว์ ได้ยินสัตว์สองตัวพูดกัน ลาถามโคว่าพรุ่งนี้แกจะทำยังไงต่อ โคตอบก็ทำเหมือนเดิมนะสิ ลาจึงคิดอุบายหลอกโคว่า เพื่อนเอ๋ยจงระวังให้ดี ฉันได้ยินนายสั่งกับคนงานว่า ถ้าพรุ่งนี้แกยังไม่ยอมทำงานอีก ก็จะให้คนงานล้มแกซะ พอเลี้ยงไปก็ไม่มีประโยชน์ ฉันน่ะสงสารแกจนไม่สามารถเก็บเรื่องนี้เป็นความลับไว้ได้ วัวได้ยินก็ตกใจแทบสิ้นสติ เอาแต่พูดว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงดี ลาที่เห็นว่าเข้าแผนแล้วก็รีบแนะนำโคว่า พรุ่งนี้ให้เจ้ากลับไปทำตัวเชื่อฟังตามเดิม โคร้องครวญครางหวาดกลัวความตายและรีบเชื่อฟังลาแต่โดยดี ฝ่ายชาวนาที่ฟังอยู่ตั้งแต่ต้นจนจบ ก็อดที่จะหัวเราะความเจ้าเล่ห์ของลาไม่ได้ ทำให้ภรรยาที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวสงสัยว่าเขาหัวเราะอะไร ชาวนาไม่รู้จะตอบยังไงจึงตอบไปว่า อย่ารู้เลย เรื่องราวบานปลายใหญ่โตจนภรรยาให้คำขาดว่า ถ้าไม่ยอมบอกก็จะเลิกลากันซะ ชาวนายอมบอกความจริงว่า ถ้าบอกความลับนี้จะทำให้เขาตายได้ ภรรยาไม่เชื่อและยิ่งโกรธมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะให้ใครมาอธิบายนางก็ไม่ยอมฟังทั้งนั้น หลายวันต่อมาชาวนาออกไปนั่งเครียดอยู่ที่หน้าประตูบ้าน เพราะภรรยาเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญตลอดเวลา นึกชั่งใจว่าหรือจะยอมตายแล้วบอกความจริงไปเพื่อให้นางหายเศร้า บังเอิญเขาได้ยินสุนัขที่เลี้ยงไว้พูดปรับทุกข์กับพ่อไก่ว่า พี่ไก่นี่ช่างไม่รู้จักอาย วันๆเอาแต่ขลุกตัวอยู่กับเมียทั้ง50ตัว จนไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่า ตอนนี้นายท่านกำลังทุกข์หนัก เพราะนายหญิงจะให้นายผู้ชายบอกความลับข้อหนึ่งที่ต้องแลกมาด้วยชีวิต ข้ากลัวว่าสุดท้ายนายท่านก็จะยอมตายเพื่อเอาใจเมีย พี่ไก่เอาแต่หลงเมียจนไม่นึกละอายแก่ใจบ้างเลย พี่ไก่จึงตอบอย่างเย้ยหยันว่า ข้ามีเมียตั้ง50ตัวยังเลี้ยงให้อยู่ในโอวาทได้ ถ้านายท่านทำแบบข้าก็จะพ้นความลำบากใจได้โดยง่าย ไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนอยู่แบบนี้ สุนัขซักต่อว่าพี่ไก่จะให้นายท่านทำยังไง ไก่ตอบว่าก็เอาไม้ฟาดสักที ภรรยาของท่านจะต้องรู้ผิดและชอบมากกว่าเก่าแน่นอน ฝ่ายชาวนาได้ยินจึงลุกไปคว้าไม้ตะพดใหญ่อันหนึ่ง เดินเข้าไปหาภรรยาที่ร้องไห้คร่ำครวญอยู่ในห้องนอน ชาวนาได้ทำตามคำแนะนำของไก่ ฝ่ายภรรยาที่ทนความเจ็บปวดไม่ไหวจึงร้องขอทั้งน้ำตาว่าให้พอเถอะ นางจะไม่อยากรู้แล้ว เรื่องจึงจบลงเช่นนี้ ปล.เราไม่สนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวทุกรูปแบบนะคะ แล้วเจอกันใหม่เรื่องต่อไปนะ